สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดี เอฟ ซี สุผู้สุคนเด้อพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อพี่น้องที่บรรยากาศดี สวยงามเนาะจ้าเนาะ เออ ฝนบ่ตก บ่หนาว มีแดด <coughs> มื้อนี้ก็สิไปเล่นทะเลอีกคือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ย ไปเล่นน้ำทะเลคือเก่าล่ะจ้า ก็เลยมานั่งกินกาแฟกับพ่อใหญ่ รอหมู่พ่อใหญ่ลงมาเนาะจ้าเนาะ <coughs> ได้ enjoy <laughs> มื้อวานก็ขี่รถ อั่น มอเตอร์ไซค์พากันชมวิวทิวทัศน์เนาะพี่น้อง เหลียวลงแต่ที่สูงไปที่ต่ำ น้ำทะเลงามงามพี่น้องเอ้ย อยากให้พี่น้องมาเที่ยวนำกันเนาะ อยากให้พี่น้องมาเล่นน้ำนำกัน ชายหาดจั่งแม่นงามคักซะ สวยงามบักคักเลยยังว่า เออ <coughs> ไปสิพาพี่น้องไปเบิ่ง อั่น บักมี่เนาะ I want to อ่า <laughs> พาพี่น้องไปเบิ่ง ไปเบิ่งบักม่วงนะจ้า เบิ่ง ป๊าด บักม่วงเป็นดอกดกบักคักเลยพี่น้อง บ่รู้ว่าบักม่วง อั่น พันธุ์อิหยังนี่ อือ เบิ่ง ผักกะเดาก็งามงามเป็นตากินกับลาบแซ่บฮ้ายพี่น้องล่ะ เบิ่งแหน่พู้นน่ะ เบิ่งผักอีเลิศ เบิ่งบักมี่ พี่น้องเห็นบ่นี่ บักมี่คือสิหน่วยส่ำนี้ล่ะ เบิ่งทรง คือสิบ่ใหญ่อีก เบิ่ง พันธุ์อิหยังบุนี่ อันนี้แก่แล้วเดะพี่น้อง บักมี่แก่แล้ว นี่ก็ใบผักอีเลิศ เนี่ย